กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ชมรมวรรณกรรมโดกิโดกิใน EP ที่ 9 แล้วผมก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะผมที่เราอ่านวรรณกรรมของ ยูริไปนะผมแล้วก็แอบหวานอยู่ ห้องชมรมนะผมสองคน ไปต่อเลยครับผม อันนี้ของ ซายุริฮะอ้าว ซายุริเมื่อกี้เราอ่านของใครวะ ซาโยริ อ๋อเราอ่านของยูริ อ๋อ ชื่อคล้ายอีก สับสนนิดหน่อยครับ พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จ โอ้สุดยอดไปเลยทาโร่ เอ๋ ฉันรักมัน ยิ่งกว่าอันเมื่อวานอีก บางทีก็ซื่อตรงเกินไปหน่อยนะซาโยริ ไม่จริงๆนะ แต่เอาไปแปะกำแพงเลยล่ะ ขนาดนั้นเลย โอ้ได้ไหม ซาโยริ โอเวอร์ไปแล้วนะ ผมไม่ได้เก่งเลยสักนิด ตามจริงผมยังไม่รู้เลยซ้ำว่าทำอะไรลงไป ก็บางทีเพราะแบบนั้นนั่นแหละ เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าฉันชอบอะไรไง ผมแน่ใจว่าความคิดเห็นของยูริสร้างสรรค์ กว่าแน่ๆทีแม้ว่าจะเป็นของนัตสึกิ แน่ใจว่าเธอไม่ได้ชอบมันเพราะผมเขียนนะ เอ๋ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะอ้าว รู้ไหมฉันคิดว่าฉันเข้าใจนายดีกว่าในเพื่อนเลยนะ ดังนั้นตอนที่ฉันอ่านกวีของนายมันไม่ใช่แค่กวี มันคือกวีฮะ มันคือกวีของทาโร่ และนั่นทำให้มันรู้สึกยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่เหมือนฉันสัมผัสความรู้สึกของนายอย่างนั้นได้ ซายุริกอดในกระดาษไว้ทางหน้าอก ซายุริเธอนี่แปลกคนสมัด ฉันไม่ค่อยเก่งที่จะบอกว่ากวีนี้ดีหรือแย่ เลยทำตามหัวใจเรียกร้องซะ ถ้าทำให้ฉันรู้สึก อะไรบางอย่างต้องเป็นกวีที่ดีแน่ๆ ใช้ตรรกะอะไรครับเนี่ย ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าอีแบบนั้นมันจะได้ผลหรือเปล่า อีกครั้งที่ผมรู้สึก ว่าตัวเองแบกรับสิ่งที่สำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ครับคงงั้น เอาเข้าจริงๆผมไม่รู้เลยว่า เธอชอบกวีแบบไหนในตอนแรก ใช่ มันก็ไม่ห่วยเหมือนกัน อย่างน้อยทำไมไม่ลองนึกถึงสักหน่อยล่ะ อยากเขียนอะไรให้ฉันเหรอ น่ารักจัง ครับครับ <laughs> ถูกครับ เธอมันจะคิดเรื่องคนอื่นเสมอ เธอต้องคิดเรื่องของตัวเองทีละนิดทีละหน่อยบ้างนะ ถ้าไม่ทำแล้วก็เธออาจจะเจ็บปวดในบางจุดบ้างนะ งั้น จะไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไร แต่จะพยายามจำเอาไว้นะ แต่อะไรก็เหอะ ยังไงก็เถอะ ดูสิ ฉันคิดว่าฉันชอบกวีที่มีความสุข เดี๋ยวสิ บางครั้งฉันก็ชอบกวีเศร้าเหมือนกัน ทั้งก็ทั้งคู่ <laughs> เอ้า สรุปอย่างกันแน่เนี่ย มันมีคำเรียก ใช่ไหม ฮะ เรียกว่าอะไรนะ หวานอมขมกลืน <laughs> ใช่ใช่ ฉันชอบที่มันมีความสุขและเศร้า สุขและเศร้า ผมไม่เห็นว่าเธอชอบอะไรเศร้าๆเลยนะซายุริ ก็ ชอบความสุขที่สุดไง แต่บางครั้งเวลามีเมฆฝนครึ้มๆในหัว กวีเศร้าก็ช่วยกอดเมฆครึ้มนั้น และสร้างสายรุ้งที่มีความสุข ซายุริ ซายุริ นั่นกวีที่ไม่คาดคิดนะ เอ๊ะ หรอ บางที การได้แสดงอารมณ์ออกมาฉันอาจจะดีขึ้นก็ได้ ขอบใจนะฮาโร่ ฉันควรต้องไปเขียนมันลงไปแล้วล่ะ อ่านกวีของฉันได้เลยนะ โอเค โอ้โห อีกแล้ว มีแต่ยากๆหรือเปล่าเนี่ย ฉันถลกหนังศีรษะเหมือนกับกระปุกใส่คุกกี้ สถานที่แห่งความลับที่ฉันเก็บความฝันเอาไว้ ลูกกลมๆแห่งแสงสว่าง ลูกเล็กๆ ถูไถกันดั่งลูกแมวตัวน้อย ฉันใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ ยื่นเข้าไปและดึงมันออกมา มันช่างอุ่นและ สาบซ่าน แต่จะเอ้อระเหยไม่ได้แล้วนะ ฉันเก็บมันใส่ไว้ในขวด ให้มันปลอดภัยค่ะ และฉันก็วางขวดไว้บน ชั้นรวมกับขวดใบอื่นๆ ก้อนความสุข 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 อย่าเลือนกันเป็นตับ ขวดสะสมขวดนั้นช่วยฉัน ในการผูกมิตร แต่ละขวดแห่งแสงดาวช่วยซ่อมสายใยประสานจิต บางครั้งเพื่อนกับฉันต่างรู้สึกไปคนละทาง ก็ได้ขวดแก้วพวกนี้ ไม่ให้ตีตัวออกห่าง ยังไม่จบเลย คืนวันผันเปลี่ยน ความฝันมากขึ้นเพื่อนกันผันผ่าน ขวดแก้วมากขึ้น ลึกลงไปและลึกลงไป นิ้วฉันเข้าไปเหมือนดังสำรวจเข้าไปในถ้ำ ค้นหาความลับในร่องรูและซอกหลืบ ขุดลงไปและขุดลงไป ขุดเข้าไปและขุดเข้าไป ฉันเป่าเอาฝุ่นออกจากฝาขวดของฉัน ฉันไม่รู้สึกเลยถึงเวลาที่ผันผ่าน ฉันว่างๆของฉันอาจจะใช้วางของได้อีกสักหน่อย เพื่อนๆของฉันต่างมองลอดผ่านประตูบ้านอย่างค่อยๆ ในที่สุดทุกอย่างเสร็จสรรพ ฉันเปิดประตูและพาเพื่อนๆเข้ามา พวกเขาเข้ามากันอย่างเร่งรีบ พวกเขาอยากได้ขวดแก้วของฉันมากขนาดนั้นเลยสินะ ฉันหยิบขวดออกมาจากฉันอย่างลนลาน ขวดหนึ่งและอีกขวดหนึ่ง ส่งให้กับเพื่อนของฉันทุกๆคน คนละขวด ทุกๆขวด ทุกๆคน แต่ทุกครั้งที่ฉันยื่นออกไป มันกลับแตกเป็นเสี่ยงๆ อยู่ใต้เท้าฉัน เศษความสุข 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 กระจายอยู่ทั่วพื้น พวกมันควรที่จะเป็นของเพื่อนฉัน เพื่อนของฉันที่ไม่ได้ยิ้ม พวกเขาต่างตะโกน วิงวอนหรือสักอย่าง แต่สิ่งที่ฉันได้ยินกลับมีเพียงเสียงที่สะท้อนไปมา ไปมา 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 ไปมาอยู่ในหัวของฉัน โอ้แอบ dark เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ซาโรยิ เธอเขียนเองจริงๆดิ <laughs> แน่นอน เมื่อวานไม่ได้บอกหรอว่าจะเขียนสุดยอดกวีตลอดกาลออกมาไง มันก็ใช่ แต่ว่าแบบว่าไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้จากคนแบบเธอได้น่ะ โมนิก้าสอนฉันเยอะแยะเลยล่ะ แล้วเร็วๆนี้ฉันเพิ่งสัมผัสความรู้สึกของตัวเองได้ด้วย เข้าใจแล้ว เกือบจะน่าขนลุกเลยนะเนี่ย น่าขนลุก ก็ไม่เชิง บางทีฉันอาจจะชินกับความร่าเริงของเธอซะมากกว่า ช่างมันละกัน คิดมากไปเองแหละ ประเด็นคือ ของโคตรดีเลย เธอควรจะภูมิใจกับมันนะ ขอบใจ รู้สึกเหมือนฉันตั้งใจที่จะแสดงตัวเองออกมาแบบนี้ มันช่วยให้ฉันเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ดีขึ้นนิดหน่อย การเขียนนี่มันเวทมนต์ชัดๆ หลงใหลเรื่องนี้แล้วหรือไง หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปนะ การเขียนสุดยอด <laughs> จะเขียนจนกว่าจะตายเลย โอ้โห <laughs> อันนี้ก็เกินไปคุณเธอ ตามากล่ะ ซายุริมีนิสัยชอบหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างก่อนจะเลิกสนมันในอีกไม่กี่สัปดาห์ ผมสงสัยว่านี่จะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่า แต่ดูจากความหลงใหลในแววตาของเธอ คงจะมองในแง่ร้ายไม่ได้ล่ะนะ ต่อไป นัตสึกิ คนนี้จะเป็นอะไร ฉันชอบอันนี้มากกว่านะ เอ๊ะจริงนะ ใช่ฉันบอกได้เลยว่า นายใจกล้ากับ อันนี้มากกว่าอันก่อนนิดหน่อย แต่ ไม่ดีพอหรอกนะมันรู้สึกทื่อๆอยู่ อาจจะจริงก็ได้แต่ผมอยากจะลองให้ อะไรที่มันแตกต่างน่ะ ผมคิดสุดกำลังแล้ว คือปกติชอบกวี ไม่ได้พยายามมากจนเกินไปน่ะ ฉันเกลียดเวลามีคนทำเสียงแปลกๆหรือเพิ่มความหมายของมันด้วยคำที่ซับซ้อนและน่ารำคาญ ทำให้ง่ายๆน่ารักและตรงประเด็นเข้าไว้ ยูริหลงไอ้ความซับซ้อนไร้สาระพวกนี้ หัวปักหัวปำแต่ฉันคิดว่ามันได้ผลสิ้นดี ทำให้ผู้อ่านต้องคิดถึงความ ในลึกๆของมันเป็นข้ออ้างที่ไร้ความหมายชะมัด ผมคิดว่ามันมีแต่ ต้องคิดแบบนั้นนะ ก็ต่างคนต่างความคิดอะนะ แต่ความคิดของฉันเป็นความคิดที่ดีที่สุด ฉันคิดฉันแน่ใจว่าต้อง คิดออกแล้วล่ะ เออ ยังก็เถอะนี่กระบี่ของฉันบางทีน่าอาจจะเรียนรู้อะไรสักอย่างก็ได้นะ <laughs> รู้สึกชอบกวีของ คนนี้ที่สุดแล้วอ่านง่ายดี เอมมี่เอมมี่ไม่มีไม่เอกนะ เอมมี่ก็ได้เอมมี่ เธอรู้ น่าจะไม่ใช่เอมี่แหละอ่านเต็มตัวแล้วกัน เอมี่เธอรู้เอมี่ แมงมุ อ่ะอันนี้ต้องอ่านว่าอะไรอ่ะ ยั่ว เย ฮะ ยั่วเย็นอะไรอ่ะอันนี้ อันนี้ไม่เข้าไม่ถึงจริงหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอ่านอะไรเหมือนกัน เอมี่ฉันเคยได้ ยิ ทุ หัวใจของฉันจะ เต้นตึแต่ มีขาของฉันเป็นแผลใหญ่เอมี แล้วพาไปหานางพยาบาล ฉันพยายามไม่ เธอชอบแมงมุ <laughs> เพราะงั้นมือของเธอก็ น่า นะ มันไม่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  มันน่ามันเธอมันน่า ก็จะดี ฉันจะไปบอกทุก คน คนที่ไหนนี่เราอะ ไม่เลยเลยใช่ไหมล่ะ รู้สึกว่า ยาวกว่าของ เมื่อวานนิดหน่อย เมื่อวานสั้นไปหน่อยต่างหาก มันก็แค่ ซ้อมน่ะ ฉันหวังว่านายจะไม่คิดว่า ฉันทำได้ดีที่สุดแล้วแค่นั้นนะ ไม่มีทาง เอาเหอะใจความกวีนี้ค่อนข้างตรงๆนะ สงสัยต้องอธิบายสักหน่อย บางครั้งการอธิบายอะไรที่มันซับซ้อนด้วยความเปรียบเทียบอะไรง่ายๆจะง่ายกว่า และช่วยให้คนคนนั้นรู้ว่าตัวเองโง่แค่ไหน อย่างเช่นใครที่คิดว่าประเด็นของกวีนี้เป็นอะไรที่งี่เง่าอ่านไม่รู้เรื่อง จะรู้จักคนแบบนั้นด้วย <laughs> แน่นอนนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่ากวีของฉัน <laughs> ฉะนั้นเถอะจะเป็นไงก็ช่างเถอะ ฉันเขียนมันให้เข้าใจง่ายๆ ทุกคนก็มีงานอดิเรกแปลกๆหรือความชอบที่ไม่ค่อยเหมือนใคร ความชอบแปลกๆที่นายกลัวว่าจะมีใคร จะเข้า ที่ทำให้พวกเขาสนุกหรือคิดในแง่บวกในแง่ลบกับนาย แต่นั้นทำให้พวกนายงี่เง่า ใครจะใส่ใจว่าใครชอบอะไรล่ะ ตราบที่ มันไม่ได้ทำร้ายคนอื่นและทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันคิดว่าผู้คนควรเรียนรู้ที่จะเคารพความชอบแปลกๆของคนอื่น น่าตลกนะครับ วันนี้ยูริก็เขียนอะไรคล้ายๆ กันเหมือนกัน เมื่อกี้บอกว่ายูริใช่ ได้เขียนกวีเกี่ยวกับงานอดิเรกแปลกๆของเธอ ผมก็ไม่เข้าใจนักหรอกแต่เธอก็พูดอะไรที่มันคล้ายๆกันเหมือนกัน ผู้คนไม่ควรให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่มั่นคงกับเรื่องเหล่านี้ จริงเหรอ ก็ถูกยูริก็แปลกๆอยู่แล้วทีมงานเองแปลกๆ ก็ สักหน่อยก็เป็นน่าสงสัยเลยนี่นะ อย่าเข้าใจผิดไปนะ ไม่ใช่ว่าฉัน ตัดสินใจเธออะไรแบบนั้น ไอสกิเลือกคำไม่ถูก ฉันควรพยายามไม่ใจร้ายกับหล่อน ถ้าเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย กับพฤติกรรมแปลกๆของเธอ คือแบบว่าฉันก็มักจะเกลียดคนที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย และเมื่อวานยูริก็ ทำให้ฉันรู้สึกแบบนั้น แต่เรื่องนั้นสิ่งที่คุณทำ ดูเหมือนเธอจะ ได้รับบทเรียนแล้วล่ะ ก็คงงั้นแหละ ถึงสไตล์การเขียนของเธอจะแตกต่างกันสุดๆผมแน่ใจว่าเธอจะต้องชื่นชม ข้อความในบทกวีของคุณแน่นอน ยังไงก็เถอะ นี่ฉันทำดีที่สุดแล้วนะ ฉันไม่ชอบงานเขียนเว้นแต่จะมีประเด็นดีๆให้สนใจ แต่ว่าการถ่ายทอดความรู้สึก ก็สำคัญ แต่ฉันอยากให้ทุกคนได้คิด ไม่ใช่ได้แค่รู้สึก จำไว้นะ พรุ่งนี้ฉันจะแต่งเจ๋งๆมาให้ดู ตั้งตารอได้เลย เราดูซะแล้วว่าจะเจออะไร ไปเป็นโมนิก้าแล้วผม สวัสดีครั้งค่ะทาโร่ การเขียนเป็นไงบ้างคะ ก็ดีมั้งครับ วันว่าดีนะคะ แต่ใดที่มันไม่ได้แย่นะ ฉันคิดว่า ฉันมีความสุขที่คุณประยุกต์ใช้ ด้วยตัวเองได้นะคะ ไม่นานคุณอาจจะทำผลงานชิ้นเอกขึ้นมาก็ได้นะคะ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ คุณไม่มีทางรู้ค่ะ อยากจะแบ่งปันกวีที่คุณเขียนสำหรับ นี้หรือยังคะ แน่นอนครับนี่ครับผม มอบกวีให้โมนิก้า เอาละ อันนี้ดีมากค่ะ รู้สึกเหมือนว่าคุณไม่ได้แค่เข้า ที่มากขึ้นกับสไตล์ของคุณ จินตนาการหรือเปล่าแต่จินตนาการถึง อะไรที่ดีกว่าที่ฉันอ่านมันก่อน ก็แค่สงสัยนะคะ แต่คุณได้แรงบันดาลใจจากสไตล์เขียนของยูริสินะ คงงั้นครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอมีพรสวรรค์น่ะ แล้วค่ะ ฉันคิดว่ากวีของเธอ โรแมนติกมากที่สุด อธิบายดีที่สุดได้แบบนั้นค่ะ เธอเหมือนเป็นคนคนละคนโดยสิ้นเชิงเวลาที่ได้จับปากกา รู้สึกเหมือนกันครับ เวลาเธอพูดเกี่ยวกับ วรรณกรรมเหมือนมีแสงสว่างจากตัวของเธอ น่าเศร้าที่มันยากที่จะคุยเป็นการส่วนตัวกับเธอ ได้เลยค่ะ ฉันลองแล้ว ใครมันจะไปรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ในหัวของเธอกัน ผมหวังว่าคุณจะไม่ได้หมายความในทางแย่นะ ไม่ค่ะ ไม่แน่นอน แต่แค่หวังว่าเธอจะไม่เก็บตัวเกินไป อย่างนั้นกับเกาะของเธอแบบนั้น คุณคงต้องเข้าไปหาเธอแล้วล่ะ เอ๊ะ เข้าใจผิดเหรอครับ ฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นค่ะ ใจเย็น ฉันล้อเล่นค่ะ อีกอย่างฉันมั่นใจสุดๆว่าเธอต้องมีแฟนแล้วแน่ๆ หืม เดี๋ยว เหรอครับ ตัวละครสมมุตินะฮะ บริก้ากระซิบประโยคสุดท้ายกับผม ก็แค่ลางสังหรณ์นะคะ แต่ว่า ไม่มีอะไรผิดปกติกับเรื่องนั้นครับ โอ้ รู้แล้วค่ะ ฉันแค่พูดเฉยๆ แต่ว่านะ คุณอยากอ่านกวีของฉันหรือยังคะ ฉันชอบอันนี้ที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะ หวังว่าคุณก็เหมือนกันนะคะ เอาละ ผมขออ่านหน่อยนะครับ Save me save ฉัน save ฉันด้วยนะ พวกสี พวกมันไม่ยอมหยุด พวกสีสันอันสว่างและ งามงันจะจ้ายืดขยายและ แทรกผ่านสีแดง สีเขียวและ น้ำเงิน พวกเสียงดัง อันไร้ซึ่งความหมายและนิรันดร์ พวกเสียง พวกมัน ไม่ยอมหยุด พวกเสียงดัง เอิกเกริก และ อาสัน เอสอาร์ต พูดคาดและโคมคราม ไซ โคมไซ และ แทนเจส แทนเจน และแทนเจนเหรอ ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยครับผม ประดุจดัง เล่นกระดาน ดำบนเครื่อง เล่นแผ่นเสียง ประดุจดัง เล่นแผ่นไวนิล บนขอบพิซซ่า บทกวีอะไรซึ่งความหมายใด โหลดชั้น โหลดมี ฮะ ทำไมโมนิก้าแปลกๆ รู้สึกเป็นธรรมชาติยิ่งกว่าอันก่อนหน้านี้ อีกนะครับ <laughs> คือว่านั่นเป็นแนวทางของฉันนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบมันก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะเลยนะครับ นะ ไม่นะครับเมื่อกี้นี้ ก็แค่ผมไม่เคยเห็น นี้มาก่อนเลยนะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเล่นกับพื้นที่ว่างบนกระดาษ เลือกตำแหน่งและเว้นวรรค คำที่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ของกวีได้ แทบจะเหมือนเวทมนต์เลยนะคะ การที่ฉันเขียนแต่บรรทัดสั้นๆทำให้ฉันรู้สึกเหมือนพวกมันกำลังพยายาม พูดเสียงดัง ผมเข้าใจ แต่คง ยากเกินไปสำหรับผม อยู่ดีในการ บอกเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร <laughs> บางครั้งการถามว่ากวีเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ก็ไม่ใช่คำถามที่ถูกนะคะ กวีสามารถเป็นดัง นามธรรมทางกายภาพแห่ง การแสดงอารมณ์ความรู้สึก หรือบทสนทนากับผู้อ่านได้ ถ้ามองแบบนั้นไม่ใช่ทุกบทกวีเกี่ยวข้องกับบางอย่าง ยังไงก็ตาม นี่คือทิปในการเขียนของโมนิก้าในวันนี้จ้า บางครั้งสุดท้ายบางครั้งคุณอาจจะเผชิญกับ การตัดสินใจที่ยากลำบาก เดี๋ยวนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็อย่าลืมเซฟเกมนะคะ คุณไม่อาจรู้ว่าคุณ เปลี่ยนใจ เมื่อไหร่ได้ หรืออาจเกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น เดี๋ยวนะ นี่ทิปการเขียนเหรอ ฉันพูดอะไรเนี่ย นี่คือคำแนะนำสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เอาล่ะทุกคน เราแลกกวีกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ฉันได้เตรียมแผนสำคัญอย่าง บางอย่างไว้ด้วย ขอให้ทุกคน ช่วยมานั่งที่หน้าห้องกันหน่อยนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับการเทศกาลใช่ไหม ก็ประมาณนั้น เนี่ย เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่องานเทศกาลจริงอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ของที่จะมาเตรียมพร้อมกันภายในไม่กี่วัน นี้แบบนี้ มันอาจจะจบลงที่ความอับอายมากกว่าจะได้สมาชิกใหม่นะสิ ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ฉันไม่ค่อยจะทำได้ดีสักเท่าไหร่ถ้าเกิดต้องมาเตรียมพร้อมอะไรแบบนี้ในช่วงเวลา สุดท้ายนะคะ อย่ากังวลไปเลยค่ะ เราทำอะไรง่ายๆกันโอเคนะคะ เราไม่ต้องตกแต่งอะไรมากหรอก ซายุริก็ เริ่มทำโปสเตอร์แล้ว ส่วนฉันก็เริ่มคิดออกแบบ ส่วนฉันก็เริ่มคิดแบบของแผ่นพับที่เราจะแจกในงานเทศกาลแล้วนะ โอเคงั้นถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี อยู่หรอก ดังนั้นพวกเราก็ไม่รู้สักหน่อยนี่ว่าต้องทำอะไรในงานเทศกาลนี้บ้าง อ่ะ ขอโทษทีฉันนึกว่าพวกเธอจะรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะซะอีก เราจะมีการแสดงกันอะ การแสดงเหรอ โมนิก้าใช่แล้วพวกเราจะแสดงบทกวีของพวกเราแต่ละคนกันยังไงล่ะ พวกเราแต่ละคนจะมาอ่านบทกวีของแต่ละคนให้ ฟังกันในอีเวนต์นี้ แต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือพวกเรา จะให้คนอื่นๆได้ขึ้นมาอ่านบทกวีของพวกเขาให้ฟัง กันด้วย ซายุริ ได้ไปติดโปสเตอร์ประกาศนี้ไว้ก่อนแล้ว เผื่อว่าจะมี คนอื่นที่สนใจแล้วก็อยากจะเตรียมพร้อมอะไรแบบนี้ อ่ะ <laughs> ซายุริที่กำลัง ระบายสีโปสเตอร์อยู่ยกโปสเตอร์ขึ้นมาให้พวกเราดู นี่ล้อฉันเล่นใช่ไหมโมนิก้า เธอซายุริ ยังไม่ได้เอาโปสเตอร์ไปติดประกาศด้วยซ้ำนี่ เอ๊ะฉันทำแล้วนะ พวกเธอคิดว่าเป็นไอเดียที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่เชิง มันไม่ใช่ไอเดียที่แย่อะไรหรอกแต่ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่า จะมาทำด้วยน่ะ บอกตรงๆเลยนะฉันไม่มีทางที่จะไปยืนต่อหน้าคนมากมายแล้วทำ อะไรแบบนั้นแน่ๆ ฉันก็เห็นด้วย ฉันก็เห็นด้วยกับเนสกิค่ะ แต่ไม่ทางทำอะไรแบบนั้น ในชีวิตนี้ได้หรอก คิดภาพอยู่ที่ใส่หน้าเต็มแรงด้วยความกลัว ทุกคน ไม่หรอกซายุริ ฉันเข้าใจนะว่าพวกเธอเข้ามาอย่างไงกัน อย่าลืมสิว่ายูริกับเนสกิไม่เคยอ่านบทกวี ให้ใครสักคนอ่านเลยจนถึงไม่กี่วันก่อนนี้เอง บางทีเราขอมากเกินไปเองแหละ ที่จะให้พวกเธอมาอ่านบทกวีในห้องที่มีคนเยอะแยะมากมายขนาดนี้ อันฉันก็มองข้ามเรื่องพวกนี้ไปเอง ก็ ฉันขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่า ฉันว่าพวกเราควรทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เราเป็นแค่ความหวังเดียวของชมรมนี้นะ ถ้าพวกเราแสดงในงานเทศกาลได้ดีแล้วก็ คนอื่นก็จะได้รับแรงบันดาลใจจากพวกเราแล้วก็ได้ทำ ตามไปด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดมีคนมาแสดงเดี๋ยวเราก็จะสามารถอธิบายได้ด้วยคำว่า วรรณกรรมน่ะ มันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เราต้องแสดงออกมาให้ทุกคน เองนะ โอเคครับ part นี้ก็ขอตัดท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้ว สำหรับ part นี้ก็ถ้าใครชอบ เกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมและเกมนี้ต่อไปด้วยนะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม